ไกลได้แค่ไหนที่ดูยังไม่น่าเกลียด อยู่ไกลแค่ไหนที่ฉันจะไม่ต้องเสี่ยง ต้องเก็บอาการแค่ไหนให้ดูเป็นแค่เพียง คนเพิ่งรู้จักกัน ต้องห่างกันอีกนิดเดี๋ยวมันจะดูไกลไป แต่หากว่าฉันหายก็กลัวเราต้องห่าง จะต้องเข้าไปชิดหรือต้องมีช่องว่าง ที่เว้นไว้ระหว่างเราคิดเก็บไปคิดและบางทีเก็บไปฝัน คิดได้แต่คิดแต่ไม่เคยตอบคำถามที่ค้างคาในใจไม่ใช่ไม่รู้สึกแต่ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะรู้สึกได้เท่าไรคิดวนไปอย่างนี้พร้อมกันครับ ได้มองเธออยากเก็บความลับเอาไว้ก็กลัวเธอจะเผลอ จะช้าเกินไปกว่านี้ไม่อยากให้เธอรู้ แต่ถ้าเธอไม่รู้ก็คงจะไม่ดีต้องบอกกับเธอตอนไหนหรือว่าเป็นตอนนี้ เธอทำให้คนหนึ่งเขาต้องลังเล ก็ใจฉันกำลังเซเพราะเธอ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม ขอเสียงหน่อย ขอเสียงฝั่งนี้หน่อย คิดเก็บไปคิดและบางทีเก็บไปฝันเรื่องเธอกับฉันอีกแล้วไงคิดได้แต่คิดแต่ไม่เคยตอบคำถามที่ค้างคาในใจไม่ใช่ไม่รู้สึกแต่ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะรู้สึกได้เท่าไรคิดวนไปอย่างนี้ อยากหลบตา อยากเก็บความลับเอาไว้ก็กลัวเธอจะเผลอ ช้าเกินไปกว่านี้ไม่อยากให้เธอรู้ แต่ถ้าเธอไม่รู้ก็คงจะไม่ดีต้องบอกกับเธอตอนไหนหรือว่าเป็นตอนนี้ จะทำให้คนหนึ่งเขาต้องลังเล ก็ใจฉันกำลังเซเพราะเธอ I จะทำให้คนหนึ่งเขาต้องลังเล ก็ใจฉันกำลังเซเพราะเธอ
นี่เลยครับพรีเซนเตอร์จาก Sunkist ครับเสียงกรี๊ดดังๆให้กับพีพีกฤษฏ์
สวัสดีครับ อะไรอ่ะ ตรงมาตรงนี้เหรอ
ใช่เพราะสัญญาไว้ว่าอยากให้ทักทายฝั่งนี้ด้วย
สวัสดีครับ
พี่ๆเดี๋ยวฝั่งนู้นน้อยใจ
อ่ะไปฝั่งนู้นนิดหน่อย
<laughs>
สวัสดีครับ
ด้านหน้าด้วยพีพี
สวัสดีครับ
โอเคนะ โอ้โห มุกเสี่ยวคิดไม่ทันคิดถึงพีพีแล้วกันง่ายกว่า น่ารักไหม พีพีครับนอกจากทุกคนที่อยู่ที่นี่
ครับ
มี inter fan ด้วย
ใช่ครับผม
เนอะอ่ะอยากเชิญทักทาย inter fan ได้ด้วยนะแล้วก็รับชมผ่านทางไลฟ์ด้วยครับ
ครับก็ ทักทายทุกคนก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับพี่พีนะครับผมสวัสดีทุกคนในไลฟ์ด้วยนะครับก็ดีใจนะครับที่ได้มาเจอทุกคนวันนี้นะครับผมแล้วก็ Who's in the fan ไหนอะครับ ตรงไหนตรงไหน
Inter fans, where you at?
Inter fan อ
International fans
๋ อ
เยอะแยะเลย
Where you from? Where you from? 你好你好มา
โอ้โห ดีใจกับน้องมากๆสบายดีนะ
สบายดีครับ
ไม่เจอกันนานมากเลย่
ใช
สบายดีครับพีพี
สบายดีครับผม
อัปเดตชีวิตหน่อยเห็นว่าเหมือนเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศหรือเปล่า
ใช่เพิ่งกลับมาได้ จริงๆกลับมา2 วันแล้วครับ
2 วันแล้ว
2 วันวันนี้วันที่2ก็คือกลับมาเมื่อวานน่าจะใช่ไหม
<laughs> นี่ไง
จำไม่ได้ละ
งานเยอะนะเราเนี่ย
น่าจะ2 วันแล้วครับผม
ทุกคนน่าจะรู้มากกว่า2
วันอังคารวันนี้พฤหัส2 วันแล้วครับผม
กลับมาวันอังคารวันนี้พฤหัสอ๋อ โอเคแล้วเจอกันล่าสุดก็คือไปส่งที่
สนามบิน
สนามบินใช่ไหมฮะโอ้โหสุดยอดเลยเป็นยังไงวันนี้น่ารักไหม
ใช่ครับ
หิวดีไหม รูปทริปที่นู่นปังไหม ปังมากพีพีแชร์เคล็ดลับให้ฟังหน่อยทำไมถึงไปทริปกลับมาปังต่อเนื่องมาก
ครับก็ได้ไปร่วมทริปที่ปารีสนะครับผมก็ได้ก็ของแบรนด์Balenciaga ครับก็ได้ไปดูแฟชั่นโชว์เป็นกูตูครับแล้วก็
ๆอ๋อฮะ อื ม เออ
อยู่ต่อที่นู่นก็ ทำงานด้วยนิดหน่อยอะไรอย่างงี้ครับผม
อ่าฮะ แล้วก็เที่ยวนิดหน่อย
แล้วก็เที่ยวนิดนึงเที่ยววันเดียวครับจริงๆมีแค่เที่ยววันเดียวเองครับผมแล้วก็กลับมาครับ
อ่าฮะ อ่าฮะแล้วมีเคล็ดลับอะไรทำไมถึงปังได้ต่อเนื่องขนาดนี้พีพี
ก็พี่ดื่ม Sunkist สิ
ใช่ปะ ช็อตนี้ต้องปรบมือแล้วปะ ก็ต้อง Sunkist สิครับพกไปด้วย
พกไปด้วยครับผม
โอ้โห
สูตร0%
อ๋อเหรอ
จริงๆนะ
อ๋อนี่กำลังจะถามเลย
จริงๆจริงๆมีเป็นคนแบบว่ากินนมตัวพิสตาชิโออยู่แล้วด้วยครับผม
สูตร 0%ก็คือตัว unsweetened เหรอ
ใช่ unsweetened ครับผม
อ๋ออันนี้คือสูตรที่ชอบที่สุด
ส่วนนี้คือไม่ชอบที่สุดจะเป็น original ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่แต่ว่าเวลา on diet ก็จะพยายามกินอันนี้ แต่จริงๆอันนี้ก็มีประโยชน์อยู่แล้วครับผม
อืม อ๋องั้นที่ดื่มเป็นประจำอันไหนบ่อยกว่ากัน Original
อันไหนเบอร์กันจริงๆคืออันนี้
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเป็นรสชาติที่ชอบที่สุด
ใช่ครับผม
Original เลย
original ครับ
แล้วแต่ว่าโหของดีแบบนี้เราก็ต้องแชร์ให้ทุกคนได้ทราบเราก็ต้องแบ่งปันสิ่งดีๆถูกไหมพีพี
ครับ ครับ
สมมุติถ้าอยากจะแนะนำให้กับครอบครัวให้กับคุณพ่อคุณแม่
จริงๆพี่ว่าได้ทุกสูตรเลยนะครับจริงๆแบบพี่ว่านมพิสตาชิโอเนี่ยมันเป็นตัว
อืม
lactose free ด้วย gluten free ด้วยครับผมสำหรับใครที่แพ้แลคโตสหรืออะไรเงี้ยก็สามารถกินได้ดื่มได้นะครับแล้วก็
ใช่ อืม อ่าฮะ
พี่ว่าทุกๆสูตรมันจะมีแล้วแต่ความชอบของเราดีกว่าอะไรเงี้ยก็จะมีทั้งช็อกโกแลตมี
อืม
unsweetened มี original ใช่ไหมครับผมมีตัวกล้วยด้วยแล้วก็จริงๆมีรสชาไทยด้วยก็เหมาะกับทุกคนเลยพี่ว่าทุกๆคนสามารถดื่ม
ใช่
Sunkist ได้ครับ
แม่นมากตัวจริงเลย เนาะก็คือแล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบเพราะว่าดื่มง่ายแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยเนี่ยให้กับพ่อแม่แล้วถ้าเป็นเพื่อนแล้วถ้า คนสนิทล่ะถ้าเราต้องตัดสินใจ
เพื่อนรักอย่างเงี้ยเหรอคะ
เลือกให้กับเพื่อนรัก คนสนิท
เพื่อนรักเพื่อนรักก็อาจจะเป็นแบบรสช็อกโกแลต เพราะว่าเพื่อนรักเขาชอบเติมความหวานไง อ่า
หวานเลยเออก็นะเจอเขาแต่เป็นหวานที่แบบหวานสุขภาพดี
หวานสุขภาพดีหวานแบบละมุนลงตัว
เออ เราถ้าให้กับ Lovely ล่ะ Lovely
ทุกคนต้องเป็นoriginal
ดีไหมเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าทุกคนใส่เสื้อสีฟ้าก็น่าจะเข้าๆกับ original
<laughs> โอเคแน่นอนบอกแล้วว่าเป็น Destiny มากนะ PP Kiss
พีพีคิส
ใช่ไหม เออนอกจาก Sun Kiss แล้ว PP Kiss ถึงใครครับช่วงนี้
คิดถึงทุกคน เพราะว่าเราไปต่างประเทศเหมือนกันเราไม่ได้เจอทุกคนมาสักพักแล้วก็คิดถึงแฟนๆทุกคนครับผม คิดถึงเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อย
คิดถึงเพื่อนบ้างไม่ได้เจอเพื่อนนานแล้วหรือยังครับ
2 อาทิตย์3 อาทิตย์มาครับ
อุ้ยนับด้วยอ่ะ
พอเพื่อนเขาไปตัดผมมาใหม่ไง
ที่ต้อง cut my hair เพราะเธอไม่แคร์ my heart หรือเปล่า แคร์ตลอด
ตัดถ่ายหนังถ่ายหนัง
อ๋อ นี่เราจะมาคุยกันเรื่องเพื่อนใช่ไหมฮะ <laughs> อ่ะแต่สนุกสนานกันไปนะครับกับงานของ Sunkist ในวันนี้อ้าวนอกเหนือจากเรื่องของการพูดคุยแล้วเดี๋ยวสาธิตให้ได้ดูกันด้วย
ใช่ครับ
ถูกไหม
ครับ
นอกจากเมื่อกี้ที่บอกว่ามี 5 รสชาติทั้งหมด PP ชวนมาเป็นที่เรียบร้อยเชิญเลยดีกว่านะฮะอุปกรณ์ต้องเข้าและจังห้วะนี้เพราะว่า
ห้ารสชาติครับ โอ
PP นอกจากจะมาร้องเพลงให้ได้ฟังลังเลเปิดตัวฉลองไปด้วยการพูดคุยอัปเดตชีวิตกันแล้วนะฮะมีสาธิตให้ดูอันนี้เป็นเมนูแบบพิเศษเนาะ
ครับ
เมนูพิเศษมีแบบได้คิดชื่อเมนูไว้ยังครับพีพี
คิดมาแล้วตามสคริปต์เขียนว่า I told Sunkist about you
แหมมันขยี้หัวใจจริงๆเลย <laughs> I told Sunkist about you
ครับผม
you นี่ใครอะฮะ
ทุกคน
อ๋อ
รักทุกคน
You <laughs> เอาโอเคนะขอเชิญพี่บาริสต้าด้วยนะครับเดี๋ยวมีพี่บาริสต้ามาช่วยด้วยนะครับ
ได้ครับ อุ้ย สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับคุณ
ครับ
พี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
พี่ชื่อ
ชื่อปาวครับผม
พี่ปาวนะฮะจาก River Floating Cafe โอเคพี่ปาวเดี๋ยวจะมาช่วย
ช่วยน้องพีพีครับใช่ครับ
ในเมนูพิเศษนี้ โอเค
โอเคครับ
นะครับพร้อมไหมพี่พี
ได้เลยครับ
มันมีอะไรบ้างครับใครแนะนำเต็มที
ก็ หลักๆก็จะมีเป็น puree สตรอเบอรี่นะครับ
อ่าฮะ
ครับ
แล้วก็มีตัว
Puree
product ของเราใช่
อ่าฮะซัน
แล้วก็มีเป็น
ครับแล้ว
คิส
Sunkist Original
ก็จะเป็นน้ำอัญชัน
Syrup อ๋อน้ำมัน
ตกแต่งด้านบน
อ๋
ชัน
ใช่ครับ
อโอเค
ใช่ครับ
รู้นะฮะ
และแน่นอนก็มีถั่วพิสตาชิโออยู่ตรงนี้ด้วยเอาไว้แบบอ๋อแบบท็อปปิ้ง
ใช่ครับไว้ตกแต่ง ด้านบนใช่ครับแล้วก็มี
ได้ครับ
สตรอเบอรี่ไว้ตกแต่งอีกเหมือนกันครับ
เราต้อง shake ไหมฮะต้อง shake ไหมอ๋อ
ไม่ต้องครับอันนี้ใช่ครับ
<laughs> เอาอยาก shake
อยาก shake อ่ะ
ไปซื้อ shake มาเดี๋ยวนี้เลยครับพีพีอยาก shake <laughs> โอเคงั้นเข้าเรื่องกันเลยเริ่มที่อันไหนดีครับ
ก็เดี๋ยวให้น้องพีพี
ได้ครับ
เท ตัวสตรอเบอรี่ puree ลงก่อนนะครับ
ครับเท่าไหร่ครับ
20 ml 20 กรัม
20 ml
20 กรัมก็ได้ครับ
โอเค ก็จะเงียบนิดนึงนะเพราะว่าตั้งใจทำนะฮะแล้วก็วางไมค์กรุบกริบ
ครับ
นี่ 20 ml เฮ้ยตวงเป๊ะด้วยนะ
ตั้งใจมากเลยครับ โอเคครับ
อ่ะมาอร่อยมากมาแล้วนะฮะ
20
เสร็จปุ๊บ
อันนี้เทสตรอเบอรี่
เป๊ะๆเลย
puree อร่อยมากแล้วนะฮะ
เดี๋ยวให้น้องพีพีใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยนะครับ
ได้ครับทั้งหมดนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่เอาให้เต็มแก้วพอครับ
อ๋อเต็มแก้วนี้
ใช่ครับ
มาเดี๋ยวพี่แบมช่วยถือ โอเค ครับ เชิญเลยครับเรามีกล้องด้วย แล้วเราก็ไลฟ์ด้วยนะ Sunkist Thailand ครับ Facebook YouTube
ไหวไหมครับ โอเคครับ
ฝากติดแฮชแท็กกันด้วยแฮชแท็กเดียวของเราในวันนี้เลยนะฮะ มา
โอเค
นี่คือเมนูที่แบบ
ได้เต็มแก้ว
PP create ขึ้นมาเลยนะ แล้วสามารถทำตามได้ด้วย อันนี้ขั้นตอนที่ 2 คือใส่น้ำแข็ง
ใส่น้ำแข็งครับผม
ใช่
โอเค
แล้วก็ให้น้องพีพีตกแต่งแก้วได้ตามใจเลยนะครับด้วยสตรอเบอรี่สดนะครับ
อ๋อด้วยสตรอเบอรี่
นี
ได้ครับ
ใช้ตัวนี้ครับ
่
ได้ครับ
ใช่ครับ
สตรอเบอรี่
ตกแต่งข้างบนหรือว่าขอบตามขอบอย่างเงี้ยครับน้องพีพีใส่ได้เลยครับ
ได้เลยครับ
เนอะจะได้สุขภาพดีไปด้วยกันนะครับ มีทั้ง 5 รสชาติ แล้วเมื่อกี้คุยกับหมอตั้มแล้ว ก็ได้สูตรพิเศษเอาไปทำได้เหมือนกัน แล้วแต่เลยว่าจะมา mix แบบไหน อันนี้เป็น feel แบบม็อกเทลม็อกเทลก็ได้เหมือนกัน create ได้ตามใจชอบเลยครับ นี่ก็ใส่เป็นแบบสตรอเบอรี่ไปก่อนนะ
ใช่
เป็น base แล้วก็ตกแต่ง
ใส่ไว้ข้างๆตอนเทนมมันจะเห็นได้ชัดอะครับ
มันจะเห็นได้ชัดเลยเนาะ
ใช่ครับ
เยี่ยมเลยครับแฮชแท็กนี้เลยครับกับนม Sunkist PP ดื่มแล้วรักเลย ขอเป็นแบบภาษาไทยหมดเลยนะครับ
แค่นี้ก็พอมั้งครับ
สะกดให้ถูกต้องจะได้รวบรวมไว้ในแฮชแท็กเดียว PP จะได้เข้าไปดูนะฮะคืนนี้ นี่ เป็นคนละเอียดเป็นคนละเมียดเนาะ นี่ ตั้งใจทำทุกอย่างดูสิ
สวยมากครับ อันนี้ออกมาสวยกว่าปลาทำอีกนะครับ
<laughs> พี่เปาคือมาขึ้นมายืนดูชื่นชมนะว่า สวยกว่าที่พี่เปาทำอีก
ใช่โอเคครับ
เดี๋ยวสูตรนี้เรามี
โอเค
ขึ้นโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มกันด้วยนะฮะ เข้าไปดูกันได้ที่เพจ Sunkist Thailand ก็เอาไปทำตามกันได้ง่ายๆ มีอยู่ไม่กี่ตัวครับ แล้วก็เอามาผสมเป็น drink เฉพาะของเราเองได้เลย
เรียบร้อย
เติมไปแล้วกับตัว Strawberry Puree แล้วก็ตัว
นะครับผม
ครับ
เนื้อ
แล้วก็สตรอเบอรี่เข้าไปครับผม
Strawberry Slice น้ำแข็งอะไรต่อครับ
ต่อไปก็จะเป็นตัวซันควิสของเราครับ
ซันคิสครับผม original ครับ
ไฮไลท์ละไฮไลท์ละได้เลยมาเลยฮะ
ไฮไลท์ครับ ใส่60กรัมครับผม เทไป60ใช่ อีกนิดนึงครับ โอเคอีกนิดนึงครับ
ดูดีแล้วว่า
โอ้
ดูดีไหม ดูดีไหม คนทำอ่ะดูดีมากเลยอ่ะ
อันนี้เพื่อความกลมกล่อมเราจะใส่น้ำเชื่อมไปเล็กน้อยครับแค่ 10 ml พอครับเพื่อสุขภาพใช่ครับ
10 ml
10 กรัม
ชอบมาก
ครับมึงครับพี่พี
ไม่ต้องมีที่ตวงใดๆนะฮะตวงเองกะเองถ้ารู้ปริมาณแคลอรี่ว่าไม่เกิน
โอเคได้แล้วครับ
1,500 แล้วเนี่ยให้เขาตวงอย่างนี้ได้เลยนะฮะ <laughs> กะเชื่อว่าแม่นมากแน่ๆ
ได้ครับ อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเอาตัวน้ำอัญชันแต่งด้านบนครับอันนี้แล้วแต่น้องพีพีว่าจะใส่แค่ไหน
ครับ
ใช่ครับค่อยๆเทนะครับเดี๋ยวมันจะพุ่ง
มาครับวันนี้ใครที่เดินผ่านไปผ่านมานะฮะ
อันนี้แล้วแต่น้องพีพีเลยครับ
วันนี้เราเปิดตัวกับพรีเซนเตอร์ของ Sunkist เปิดตัววันนี้เมื่อกี้หมาดๆเลย พีพีกฤษฏ์นั่นเอง สาธิตให้ดูอยู่อุ้ยสวยมากออกมาเป็นแบบสีม่วงๆน้ำเงินน้ำเงิน
แล้วเราก็จะตกแต่งด้านบนด้วยถั่วพิทาชิโอนะครับ
ครับ นี่ นี่ เฮ้ยมันดูดีมาก มัน
เสร็จแล้วครับอันนี้น้องพีพีก็
เสร็จแล้วปรบมือให้กับพีพีด้วย โพสหน่อยโพสหน่อยหนึ่งกลุ่มโอ้โหเฮ้ย เฮ้ย กล้องหลายตัวครับตอนนี้ประมาณ700ตัวนะฮะกล้อง <laughs> พีพีฝั่งซ้ายเรียกร้อง <laughs> น่ารักมาก เฮ้ย ทำแล้วไม่มีคนชิมหรอ
มีคนชิมสิ
ดีไหม
มีคนชิมครับ
ไหนๆผู้โชคดีอยู่ด้านหน้าอยู่ตรงนี้แล้วเลิฟลี่อยู่ด้านหน้าแล้วพีพี
ครับผม
สักหน่อยไหม
เลือกเลยเหรอ
เลือกเลยแต่เลือกแบบนี้แล้วกันเอาขอให้เป็นแบบ random
ได้ครับ
เมื่อกี้ทีมงานแจ้งไปไว้ว่านี่เราดูเวลากันละ 5:48 ใช่ไหมฮะเมื่อกี้
5:48
48 สมมุติว่าถ้าเป็นเลขตัวหลัง 48 เรามีผู้โชคดีหมายเลข
48
48 ไหมครับ
ผู้โชคดีมี30คนนะ
ไม่มีแฮ่ขอบคุณมากพีพี <laughs> แต่เลขอ่ะมัน random นิดนึงมีไหมฮะ
อ๋อ
48 ไม่มีเดี๋ยวเราหาวิธีอื่นไม่มีเหรอ
งั้นเลข4หรือเลข8
พี่แบม
คน ไหนเบอร์4ครับ
ทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากทำไม
มีเบอร์ไหมฮะ
นี่เบอร์ 4 อยู่นี่ครับ
อ๋อเบอร์ 4แล้วพี่เบอร์8ครับ
แล้ว คุณพี่เบอร์ 8 อยู่นี่เอาพีพียังไงดี
เวทพื้นแข่งกันค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ยังไงดีพีพี4หรือ8
เป่ายิงฉุบไหมครับ
ได้
เป่ายิงฉุบกันได้ไหมครับ
อ่ะถือว่า 4กับ8เข้ารอบครับ4กับ8ครับปล่อยยิงฉุบกันเล็กน้อย <laughs> เดี๋ยวให้พีพีเดี๋ยวให้พีพีเป็นคน เป่ายิงให้ครับ
เป็นเป่ายิงฉุบอย่างนี้ฮะโอเค
ยืนครับขออนุญาตให้ยืนด้วยนี่ไม่ได้กะจะเป็นซีนใหญ่ขนาดนี้เลยนะฮะ <laughs>
นะครับ
ลุ้นกันครับ
เป่ายิงฉุบ
เอ
อันนี้คือช้นะแล้วเหรอครับ
ย ยังไงเอ้ยหนึ่งถือว่า1-0น่ะ
อ๋อ1-0กี่แต้ม
1-0 แล้วคุณเออใช่เอา 3-3 ใช่ครับ
สามแต้มสามแต้มโอเคครับ
แต่ถ้าถึง2ก่อนก็คือชนะเลย
ได้ครับผมเป่ายิงชุบ
เฮ้ย
เป่ายิงชุบ
เอาอุ้ยเสมอ 1-1
เสมอ 1-1อันนี้ตัดสิน
ตัดสินตรงนี้แหละ
ได้ครับโอเค เป่า เป่ายิงชุบ
ยินดีด้วยกับหมายเลข8ครับเดี๋ยวให้ทีมงานนำลงไปให้ได้ลองชิมกันดูเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ได้ครับ
อยู่ตรงนั้นได้เลย เฮ้ยพี่อุ้ย เล็กน้อยเล็กน้อย โอ้ย พีพีทำให้เลยอ่ะ รอเลยนะครับรอเลย หมายเลข8หมายเลข8ใช่ด้านหลัง จะบอกว่าไม่ต้องน้อยใจไปเพราะว่ามีพาสราสูตรเดียวกันเลยสูตรเดียวกับที่พีพีทำเมื่อสักครู่นี้เลยเป็นไงบ้างครับคุณพี่หมายเลข8เดี๋ยวให้ลองชิมก่อน คนๆเรียบร้อย เหรอโอ้ยหน้าดูแบบตาประกายเลยอ่ะ <laughs> สุดยอดพีพีคุณพี่หมายเลข8ชอบมาก
อ่า
ครับโอเค ปรบมือให้กับหมายเลข8ด้วยนะครับยินดีด้วยครับ ทีมงานมาเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ตัวนี้นิดหนึ่ง เราไปกันต่อเดี๋ยวให้ทีมงานได้เซตกล้องนะฮะจากบนเวทีครับถ่ายลงมา มาเลย แป๊บหนึ่งนะพี่ใช่แล้วเป็นแบบวีพีกับทุกคนนะฮะ ใครว่าน่ารักส่งเสียงมา Lovely ว่าไง เข้าใจมาตลอดว่าช่วงนี้หน้าฝนนะทำไมน่ารักก็ไม่รู้เนี่ยพีพีฮะ เลิฟลี่บอกเอานานๆเอานานๆเลย เรียบร้อยนะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆครับ